สิบเก้า มีนานะครับ แปลงนี้แปลงที่สองถมที่นานะครับ สภาพทั่วๆไปนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมากนะครับ ถือว่าเป็นพันธุ์ใหม่นะครับ มีในท้องตลาด ยังน้อยกว่าผลไม้ตามฤดูนะครับ ออก เอ่อถ้าไปชนกับผลไม้ตามฤดูเงาะ ทุเรียนหรืออะไรที่ออกตามช่วงหลังจากลิ้นจี่ตัวนี้ เก็บผลผลิตเสร็จนะครับ ช่วงนั้นผลไม้เยอะมากนะครับ ทำให้ไม่ค่อยได้ราคาลิ้นจี่จักรพรรดิปลูกจักรพรรดิ ทางเหนือมานะครับจักรพรรดิอย่าไปปลูกนะครับลิ้นจี่มีหลายสายพันธุ์มากนะครับ ใครชาวบ้านนะครับที่ผมคุยคุยมา ก็มี ที่เห็นข้อมูลผมนะครับ บอกสนใจจะปลูก แต่ไปคุยกับชาวบ้าน หัวเราะกักกักกัก บอกว่าโอ้ยลิ้นจี่มันบอกลูกดอกว่าอย่างนี้นะครับเป็นความเชื่อนะครับ ผมเข้าใจว่าเคยปลูกจักรพรรดิมา หรือลิ้นจี่สายพันธุ์อื่นมานะครับ มันไม่ออกดอกให้ อ่ามันออกดอกยากพันหนักพันเบาเป็นที่สายพันธุ์ลิ้นจี่นะครับ บอกหัวเราะเอาปลูกเธอไม่ออกลูกหรอก หัวเราะเอานะครับ ปลูกลิ้นจี่สายพันธุ์หลวงปู่จันทร์นะครับ เราซื้อของผมไปแล้วผมให้ข้อมูลไปให้ความรู้ไป ออกดอกแน่นอนนะครับหัวเราะทีหลังดังกว่านะครับศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ผมไทยภาษาลองมาคุยกับผมดูนะครับ